สวัสดีนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในหัวข้อเศรษฐศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การใช้เงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่า สาระสำคัญของวิชานี้นะครับ ของหน่วยนี้ ในการดำรงชีวิตประจำวันเราต้องใช้สินค้าและใช้บริการ ซึ่งเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในชีวิตประจำวัน การรู้จักใช้สินค้าและบริการอย่างรู้คุณค่า จะทำให้ได้รับประโยชน์ ในการใช้มากที่สุดนะครับ เงินมีความสำคัญในการใช้จ่ายเพื่อดำรงชีวิต การใช้เงินอย่างเหมาะสมกับรายได้ จะทำให้มีเงินเหลือ เก็บไว้ใช้ในยามที่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นเวลาเจ็บป่วยเราก็ต้อง ใช้เงินเพื่อจะไปรักษานะครับ การรู้จักเก็บออมโดยรวม โดยการวางแผนการใช้จ่ายและสะสมเงินที่เหลือใช้อยู่เสมอ จะทำให้ตนเองและครอบครัวมีความมั่นคง มีเงินไว้ใช้จ่ายในอนาคตนะครับเหมือนอย่างที่คุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่า เก็บเงินเพื่อให้พวกเรา เป็นทุนการศึกษาในอนาคต นะครับ อันนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ อันนี้คือ วิชาสังคมศึกษาครับ ทางสาระการเรียนรู้นะครับ ว่าหน่วยนี้เราจะต้องเรียนเรื่องอะไรนะครับ ในหน่วยที่ 1 เศรษฐศาสตร์นะครับ การใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่า จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ สินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน 2. การออมเงิน 3. การใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวัน เด็กๆนะ เปิดหนังสือตามคุณครูไปได้เลยนะครับ อยู่ในหนังสือวิชาสังคมศึกษา ตั้งแต่ในหน้าที่ 37 นะครับ ตัวชี้วัดนะครับ นักเรียนจะต้องระบุสินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ บอกว่าสินค้า ชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ระบุชนิดสินค้าได้ 2. ยกตัวอย่างใช้ การใช้เงิน ในชีวิตประจำวันที่ไม่เกินตัวและเห็นประโยชน์ของการออมนะครับ เด็กๆจะต้องสามารถบอกคุณครูได้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ สินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ หนังสือหน้าที่ 38 นะครับ ความหมายนะครับ สินค้าหมายถึงอะไร สิ่งที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ และมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต นะครับ ได้แก่อะไรบ้าง อาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค และสิ่งของต่างๆ ที่ช่วยให้เกิดความสะดวกสบาย เช่น โทรศัพท์ รถยนต์ โทรทัศน์ พัดลมนะครับ โทรศัพท์ เมื่อก่อนนี้เขาจะบอกว่ามีแค่ปัจจัย 4 ตอนนี้ เกือบจะเป็นปัจจัยที่ 5 แล้ว เหมือนจะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายก็คืออะไร โทรศัพท์นะครับ ไปไหนมาไหนถ้าเกิดไม่มีโทรศัพท์นี่ ไปได้ไหม อาจจะไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนคุณครูไปโรงเรียนนะครับ ยังไม่ต้องมีโทรศัพท์ไปโรงเรียนแต่สมัยนี้คุณพ่อคุณแม่ทุกคน นะครับ พอลูกไปโรงเรียนแล้วอยากให้มีโทรศัพท์ไปเพื่ออุ่นใจมากกว่า สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลานะครับ สินค้าที่มีความจำเป็นต่อดำรงชีวิตอย่างพวกอาหาร ยารักษาโรคนะครับ เสื้อผ้า สินค้าที่ช่วยให้เกิดความสะดวกสบายอย่างเช่นนี้ที่ในภาพก็คือพัดลม โทรทัศน์และโทรศัพท์เป็นต้นนะครับ บริการหมายถึงอะไรนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกความพึงพอใจแก่ผู้รับบริการ เช่น การตัดผม การโดยสารรถยนต์ การไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล การชมภาพยนตร์ เป็นต้น อย่างเช่นเราไปไหนมาไหน อาจจะไม่มีรถยนต์ส่วนตัวเราสามารถไปด้วยรถประจำทางได้นะครับ การชม การแสดงนี่ ก็คือเขามาแสดงให้เราดูก็เกิดความเพลิดเพลินนะครับ 1.2 นะครับ สินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าและบริการมีมากมายหลายชนิด ดังนั้นเราจึงต้องตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นและมีประโยชน์มากที่สุดนะครับ มีอย่างเช่น สินค้าประเภทเครื่องเขียน สินค้า ให้บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า การที่เราจะต้องซ่อมแซมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรา มีสินค้าแล้วมีของใช้แล้วจะเมื่อชำรุด แต่ยังไม่เสียหายเนี่ย เราสามารถเอามาซ่อมแซมได้นะครับ เพื่อประหยัดนะครับ ในชุมชนหรือในตลาดจะมีร้านขายของชำ ที่นำสินค้าที่จำเป็นนะครับ ต้องใช้ชีวิตประจำวันมาขาย เพราะทราบว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่นน้ำมันพืช น้ำปลาสบู่ผงซักฟอกนะครับ ยาสีฟันใกล้ๆโรงเรียนมักมีร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับ เช่นสมุดดินสอปากกา กระดาษ หนังสือ สมุดวาดเขียน นอกจากนี้คนขายยังทราบว่านักเรียนต้องการซื้อสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในการเรียน ดังนั้นจะเห็นได้ว่านะครับ หน้าโรงเรียนเรา อย่างเช่นเวลาจะมีการสอบเนี่ย จะมีการขาย ดินสอยางลบอยู่เสมอเลยนะครับ เพราะกลุ่มผู้ขายเนี่ยเขารู้ว่าความต้องการของนักเรียนคืออะไรนะครับเขาเลยนำมาขาย การใช้เงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการเกิดจากความต้องการและพึงพอใจของผู้ซื้อ นักเรียนจึงควรตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นและมีประโยชน์มากที่สุดนะครับ ควรจะต้องซื้อสิ่งใดก็แล้วแต่ให้คุ้มค่า บางอย่างอาจจะราคาถูกแต่คุณภาพไม่ดี เมื่อซื้อมาหนึ่งครั้งอาจจะต้องซื้อบ่อยๆ แต่บางอย่างในราคาแพงแต่คุณภาพดีเราสามารถใช้ได้นานมากกว่านะครับ นักเรียนต้องตัดสินใจเลือกดีๆนะครับ ประเภทของสินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าและบริการที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อนะครับ อย่างเช่นในภาพนี้สิ่งของที่ได้มาไม่ต้องใช้เงินซื้อ สิ่งของที่ใช้สิ่งของแลกเปลี่ยนนะครับ สินค้าและบริการที่ได้มานี่ซื้อเช่น แม่ให้ของขวัญวันเกิด พี่ให้ขนมน้อง นะครับ อันนี้คือให้โดยการแลกเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องซื้อ นี่เป็นการสร้างกิจกรรมและส่งเสริมในครอบครัว อย่างเช่นในสัปดาห์หน้าวันที่ 12 สิงหาเป็นวันอะไรนะครับ เด็กๆ วันแม่แห่งชาตินะครับ เราอาจจะทำการ์ดเล็กๆน้อยๆให้คุณแม่แค่นั้นคุณแม่ก็ดีใจแล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อของที่มีราคาแพงนะครับ แม่ก็จะได้รับสิ่งของที่ได้มาโดยที่ไม่ต้องซื้อ ส่วนสินค้าอีกประเภทหนึ่งก็คือ ที่บริการที่รัฐจัดหามาให้เช่น การให้บริการห้องสมุดประชาชน การเข้าไปพักผ่อนในสวนสาธารณะของชุมชน การแลกเปลี่ยนสิ่งของกันเช่น คนเลี้ยงไก่นำไข่ไก่ไปแลกกับปลา การแลกหนังสือนิทานกับเพื่อนอย่างเป็นต้นนะครับ เรามีไข่เยอะ เราอยากกินปลาเราอาจจะเอาไข่ไปแลกกับปลาบ้านข้างๆบ้านข้างๆเขาเลี้ยงปลาแต่ไม่มีไข่ก็ได้กินกันในชุมชน ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันในชุมชน ในสถานการณ์ตอนนี้เหมาะสมมากเลยนะครับ ก็ต้องช่วยเหลือเพื่อเกื้อกูลกันนะครับ ในชุมชนจะได้มีความสุขกัน 2. สินค้าและบริการที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อ เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป สินค้าและบริการที่ได้มาโดยใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เช่น การใช้เงินซื้ออาหาร การใช้เงินซื้ออุปกรณ์การเรียน การใช้เงินชำระค่าบริการโทรศัพท์ การใช้เงินชำระค่าโดยสารรถประจำทางนะครับ อย่างในภาพนะครับ ใช้อะไร ใช้เงินเพื่อเลือกซื้อสินค้า พวกเรานี่ สามารถซื้อสินค้าได้เองแล้วนะครับ ในระดับชั้นป.1 หรือพวกเราเนี่ยไปไหนไปเซเว่นเนี่ยหยิบของไปแล้วก็นำเงินไปแลกนะครับ ให้คนขายเราก็จะได้สินค้าที่เราต้องการออกมานะครับ การใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการให้อย่างคุ้มค่านะครับ การซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่ เช่น การใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัด การดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี ซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุด ให้สามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น เรามีไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเราอาจจะถลอก อาจจะไม่สวยแล้ว แต่ยังสามารถใช้งานสิ่งหน้าที่ของมันได้คืออะไร การขีดเส้น ดินสอ ถ้ายังไม่สั้นเกินไปเราก็ยังเหลาได้นะครับ ยางลบ ถ้ายังเป็นก้อนที่สามารถจับถนัดมือได้ เราก็ยังสามารถใช้งานได้ เพื่อประหยัดให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ การใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องดำรงชีวิตนะครับ โดยการหาอาหารที่อยู่อาศัยต้องมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่ม เมื่อเจ็บป่วยต้องรักษา จะสังเกตได้ว่าผู้ปกครองของนักเรียนนะครับ ต้องใช้จ่ายเงินเพื่อหาอาหารมาให้คนในครอบครัวรับประทานสำหรับนักเรียนเองทุกๆวันเมื่อได้รับเงินจากผู้ปกครอง ก็มักจะนำมาใช้จ่ายซื้ออาหาร ขนม เครื่องดื่ม อุปกรณ์การเรียน การใช้จ่ายเงินของแต่ละคนมีจำนวนมากหรือน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับเงินที่มีอยู่ คนที่ได้รับเงินมามากก็มีโอกาสที่จะใช้จ่ายมากกว่าคนอื่นๆ นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละคนด้วยนะครับ การใช้จ่ายเงินไม่เกินตัวจะทำให้มีเงินเก็บเหลือออมไว้ใช้ยามจำเป็น อย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อของเล่นสักชิ้นหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ให้เงินเรามาโรงเรียนทุกวัน เราอาจจะไม่ใช้หมดก็ได้นะครับ แล้วเก็บหยอดกระปุกไว้ อันนั้นก็จะเป็นเงินส่วนของเราที่นำไปซื้อสิ่งของที่ต้องการได้ เราก็จะภูมิใจและจะรักษาของชิ้นนั้นมากกว่าการที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อชิ้นใหญ่ให้เลยนะครับ ประโยชน์ของการไม่ใช้เงินเกินตัวคือใช้จ่ายเงินไม่ให้ กว่ารายได้ที่รายได้ไม่เกินกว่ารายได้ที่รับ การใช้จ่ายเงินไม่เกินตัวทำให้เหลือเก็บออมไว้ ยามจำเป็นนะ โทษของการใช้จ่ายเงินเกินตัวนะครับ คือการใช้จ่ายเงินมากกว่ารายได้ที่รับมาทำให้ไม่มีเงินเหลือ เก็บไว้ใช้จ่ายยามจำเป็น และอาจจะก่อให้เกิดหนี้สินที่จะต้องจ่ายคืนพร้อมดอกเบี้ยทำให้ได้รับความเดือดร้อนในอนาคต อย่างเช่นนะครับ นักเรียนคุณพ่อแม่ให้เงินมา 20 บาทมาโรงเรียน เราซื้อขนมตอนเที่ยงหมดเลย ปรากฏว่าตอนเย็นคุณพ่อคุณแม่ติดงานมารับช้า เราอยากกินขนมกับเพื่อน แต่ว่าเราไม่มีเงินเหลือเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบริหารจัดการที่ดีเราซื้ออาจจะซื้อของในการตอนกลางวัน ใช้เงินไม่หมด แล้วเหลือเงินบางส่วนไว้สำหรับซื้อของในตอนเย็น แต่ถ้าเกิดเราไม่ซื้อเราก็สามารถเก็บออมได้นะครับ อันนี้คือ ข้อดี แต่ถ้าโทษก็คือ จะทำให้เกิดความเดือดร้อนนะครับ 3 การออมเงิน ความหมายของการออมเงินนะครับ คือการเก็บเอาไว้ใช้ทำประโยชน์ในอนาคต เช่น การเก็บเงินไว้ในกระปุกออมสิน หรือการฝากไว้กับแม่เพื่อเป็นทุนการศึกษา การซื้อข้าวสารเก็บไว้เพื่อรับประทานในวันข้างหน้า การเก็บสิ่งใดไว้เพื่อใช้ในวันข้างหน้า เขาเรียกว่าการออม เช่น ผึ้งเก็บน้ำหวานเอาไว้กินในฤดูร้อน เป็นการออมของผึ้ง การออมจึงไม่ใช่การเก็บเงินไว้เท่านั้น แต่โดยส่วนใหญ่เมื่อกล่าวถึงการออมเรามักถึงการสะสมกล่าวถึงหมายถึงการสะสมเงินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้านะครับ วิธีการออม การฝากไว้กับธนาคารจะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากก็คือเราเงินสมมติเราเงินไปฝาก100 บาท ธนาคารก็จะให้ดอกเบี้ยเราคืนมา ก็เมื่อเราไปถอนเงินคืนเขาอาจจะคืนมาเป็น102 บาท103 บาทนะครับ แล้วแต่อัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารไว้ การฝึกตนเองให้เป็นผู้รักการออมโดยการลดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น ช่วยสร้างนิสัยรักการออมทำให้สามารถเก็บออมได้มาก และสามารถนำเงินที่ออมได้ออกมาใช้ประโยชน์ในอนาคต ครับ วิธีการออมอย่างเช่นข้อที่1นำเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายเก็บใส่กระป๋องออมสินและนำไปฝากไว้กับผู้ปกครอง 2นำเงินไปฝากไว้ธนาคารเพื่อความปลอดภัยได้รับดอกเบี้ยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ อันนี้คือสร้างนิสัยเรา เมื่อถึงเวลาแล้วเราอาจจะตั้งใจว่าจะซื้อสินค้าหรือซื้อของเล่นเนี่ย พอเราเอาเงินที่ออมออกมาได้เราอาจจะตัดสินใจใหม่ก็ได้ครับ ไม่อยากซื้อ เพราะกว่าเราจะออมได้เงินปริมาณเท่าที่เราต้องการต้องใช้เวลานะครับ อาจจะเสียดายได้นะครับ ประโยชน์ของการออม 1. การออมทำให้ผู้ออมมีเงินเพิ่มขึ้นและสามารถนำไปใช้ซื้อสิ่งของที่จำเป็นโดยไม่ต้องรบกวนผู้ปกครอง 2. การออมอย่างสม่ำเสมอจะช่วยสร้างนิสัยให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังไม่ฟุ่มเฟือย ซึ่งจะทำให้ประโยชน์ต่อผู้ออม เองทำให้มีเงินใช้ในอนาคต และช่วยสร้างความมั่นคงให้กับตนและครอบครัว การออมจึงเป็นพฤติกรรมที่ควรปลูกฝังฝึกฝนและอดทน ที่จำเป็น อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ควรทำอย่างต่อเนื่อง การวางแผนการใช้จ่ายการเงิน ใช้จ่ายนะครับ ปฏิบัติได้ดังนี้ก็คือก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ ควรคำนึงถึงความจำเป็นคุณภาพและราคา 2. ควรใช้จ่ายเงิน ให้น้อยกว่าที่ได้รับมา อย่างเช่นเรามี 20 บาท เราอาจจะทำเราใช้จ่ายแค่ 5 บาท หรือ 10 บาทเท่านั้น ครับ 3. จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละวันเพื่อให้ทราบจำนวนเงินที่ใช้จ่ายไป และจำนวนเงินที่ออมอย่างเช่นที่ในภาพนะครับ เราจดว่าเราซื้อขนมกี่บาท ซื้อสิ่งของต่างๆกี่บาท แล้วเราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่เราควร ใช้และสิ่งไหนที่เราควรตัดออกไปนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เศรษฐศาสตร์ การใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่า ก็ขอให้นักเรียนนะครับ ฝึกการออม จากเงินที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้เราใช้จ่ายอย่างเหมาะสม แล้วก็ ใช้จ่ายให้คุ้มค่าเงินที่สุด เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจยังไม่ค่อยดี ต้องช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ